พ่อเมื่อไหร่จะจ่ายค่าเทอมอ่ะเพื่อนหนูจ่ายกันหมดแล้ว
จ่ายกันไปเมื่อไหร่
เมื่อวาน
เมื่อวาน ไอ้ถามครูที่ที่ปรึกษาให้หน่อยสิ
ทำไม
ช่วงนี้พ่อหาเงินไม่ทันพ่อช็อตว่ะ หมุนเงินไม่ทันเดือนเนี้ยยอมรับเลยอะ ถามครูที่ว่าขอผ่อนเป็นรายวันได้ไหมวันละห้าสิบบาท
โอ้ไม่ได้หรอก
<laughs> ทำไมไม่ได้หรอกก็เราอยู่เรียนมาตั้งแต่มหนึ่งยันมหกเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นศิษย์เก่าแล้วเราไม่หนีเขาอยู่แล้ว
โอ้
สะดวกที่จะผ่อนรายวันน่ะ
ย
อ่าเดี๋ยววันละห้าสิบบาทเนี่ยเอาสมุดเล่มนี้ไปให้ครูจดเลยว่าของเด็กหญิงภัทรวรรณมหกทับหนึ่งผ่อนรายวันวันละห้าสิบบาท แต่ถ้าพรุ่งนี้รายได้มันดีกว่านี้พ่อจะผ่อนเพิ่ม
ไม่ได้
ผ่อนเพิ่มเป็นวันละห้าสิบเอ็ดบาท แต่ถ้าวันต่อไปมันดียิ่งขึ้นนะไอ้
ไม่หมดพอดี
เป็นวันละห้าสิบสองบาท ให้ครูก็เต็งกำกับหลังไว้ด้วย พอหาเงินไม่ทัน เฮ้ยเครียด
ตกใจหมด
กูเครียดอ่ะ หาเงินไม่ทัน
ตกใจหมด